สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำเทคนิคการ square ไม้ 4 ด้าน ที่เป็นไม้ใหญ่แล้วก็ยาว นะครับ ซึ่งการ square ไม้ 4 ด้านของไม้ใหญ่เนี่ย ค่อนข้างยากนะครับ ต่อให้เรามีเครื่องไสชิดก็เถอะ นะครับ ปัญหาที่พบก็คือการทำงานคนเดียวเนี่ยเราไม่สามารถ ดัน ไม้ใหญ่ๆเนี่ย นะครับให้ชิดกับรั้วของเครื่องไสชิดเพื่อจะรีด ที่ปกติแล้ว เวลาผม square ไม้4ด้านเนี่ยผมจะกำหนดไม้ออกเป็น4ด้านอย่างนี้ A นะครับ B นะครับ C แล้วก็ D นะครับปกติแล้วหน้า A เนี่ยผมจะรีดด้วยเครื่องผมจะใส่ด้วยเครื่องไสชิดนะครับใส่ด้านหน้า A นี้ก่อน เสร็จแล้วผมก็จะเอาหน้า A เนี่ยพิงรั้วแล้วก็ ใส่หน้า B นะครับเพื่อให้หน้า A กับหน้า B เนี่ย ได้ฉากกัน แบบเป๊ะๆนะครับ เครื่องไสชิดนี่ สำคัญมากแต่พอไม้ยาวเนี่ย ไม้ยาวในความลำบากของการดันหน้า A ให้ชิดกับรั้วนะครับ ให้ชิดกับรั้วเนี่ย เพื่อจะใส่หน้า B เนี่ยค่อนข้างยากนะครับไม่ใช่ค่อนข้างยาก ยากเลยล่ะนะครับยากเลยทีนี้ เราจะทำยังไง นะครับผมก็ใช้วิธีอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้ยาวนะครับผมจะ สมมุติ อันนี้เป็นไม้ยาวแล้วกันนะครับ เพื่อการอธิบายได้ง่ายพอเราใส่ชิดหน้า A เนี่ย เราใส่หน้าแรกเนี่ยนะครับเราไม่ต้องพิงรั้วก็คือรีดไปเลยใส่ไปเลย พอใส่หน้านี้เสร็จปุ๊บผมก็ไปเข้าเครื่องรีดหน้านี้ ก็คือรีดหน้า A กับหน้า C หน้า B ตรงนี้หน้า D ตรงนี้ นะครับคือรีดหน้า C กับหน้า A ให้ขนานกัน นะครับด้วยเครื่องรีดแล้วเราสามารถกำหนดขนาดได้ว่าจะเอาเท่าไหร่ นะครับเสร็จแล้วหน้า B เนี่ยปกติโดยหลักการเนี่ยเราจะต้องเข้าเครื่องใส่ชิดนะครับโดยเอาหน้า A นะครับหน้า A หน้านี้ นะครับแล้วก็เพื่อจะใส่หน้า B ทีนี้อย่างที่บอกว่าเวลาไม้ใหญ่ๆหนักๆยาวๆเนี่ย เราดันให้ชิดรั้วยากมากลำบากมากนะครับผมก็เลยจะใช้เทคนิคของ Track Saw นะครับ Track Saw ก็คือ เมื่อหน้า A กับหน้า C ขนานกันแล้วเนี่ยนะครับเราเอาหน้า C หรือหน้า A ก็ได้นะครับวางรางเลยเสร็จแล้วก็ตัดหน้า B นะครับตัดหน้า B ถ้ากรณีไม้มันไม่หนาเกิน50 มิล ที่เลื่อยสามารถตัดได้เนี่ย มันก็ตัดได้ทีเดียวเลยมันก็ได้ฉากเลยยาวขนาดไหนมันก็ได้ฉาก นะครับเพราะผมทำมาแล้วแต่กรณีเนี้ยไม้สามท่อนเนี่ย นะครับ ตอนนี้ผมรีดไว้ที่97มิล97มิลเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยระยะเนี้ยคือ97มิลเพราะฉะนั้นมันจะตัดไม่ขาดเพราะฉะนั้นเราจะตั้งไว้ที่50มิลตัด2ครั้งก็คือตัดหน้านี้เสร็จแล้วก็พลิกมาตัดอีกด้านหนึ่ง นะครับ ถ้ามันเหลื่อมกันนิดหน่อยเนี่ยเราก็เอาเข้าเครื่องใส่ชิด นะครับไม่มีปัญหาอะไรง่ายนะครับแต่ถ้าเราใส่ชิดตั้งแต่แรกนี่ยาก นะครับทีนี้มาดูเทคนิค ของการ ผมวางมุมกล้องดีๆ นะครับ เทคนิคของการตัดด้วยเลื่อยรางเนี่ย อุปกรณ์ที่จำเป็นมากก็คือรางยาวนะครับ รางยาวก็ผมมีรางยาว2.40 เมตรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัด นะครับเราจะตัดคือเราต้องการความกว้างของชิ้นงานเนี่ยจริงๆผมต้องการแค่88มิลแต่ตอนนี้ผมรีดไว้97เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัด2ด้านเลย นะครับ ผมก็จะใช้ เลื่อยรางในการตัด นะครับ คือ เราจะตัดออกด้านนึงก่อนเลยก็คือด้าน B นะครับตัดออกด้านหนึ่ง เราต้องดูว่าเพราะว่าไม้มันอาจจะ โค้งแอนงี้หรือโค้งอย่างนี้นะครับเราดูว่าเขาจะกินทั่วไม้ไหมนะครับ โดยดู คือโดยให้เสียเนื้อไม้น้อยที่สุดนะครับ เมื่อเราตรวจดู เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการตัดหน้านึงก่อนนะครับตั้งไว้ที่ความลึก50 มิลนะครับก็คือตัดลงไป5 เซน นะครับตัวนี้มันหนา 9.7 เซนเพราะฉะนั้นเราจะตัดสองด้านแล้วพลิกไม้อีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราก็เอาเลื่อยมานะครับ เลื่อยมาตั้งระยะลึก เขา ไว้เต็มที่เลยนะครับคือ50 มิล นะครับ50 มิลคือ5 เซนนะเราจะตัดไปรอบนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ ครับเนื่องจากไม้มันยาวนะ ครับก่อนตัด ตรวจดู ตลอดเส้นทางที่เราจะตัดเลยนะครับคือไม้ลักษณะมันโค้งแบบนี้นะครับ ครับ เราตัดได้ ด้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะพลิกไม้แล้วตัดอีกด้านหนึ่ง นะครับ คือไม้เนี่ยท่อนเขาใหญ่นะครับนั้นจะตัดค่อนข้างยาก ครับในการกำหนดจุดอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราต้องดู ระยะของเลื่อยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับต้องกำหนดให้แม่นๆเลย ครับเมื่อเรากำหนดจุดที่จะตัดอีกด้านหนึ่งได้เราก็เอารางวาง ให้ขอบยางของรางเนี่ยตรงจุดที่เรากำหนดเลย ครับทีนี้เมื่อมั่นใจแล้วก็ตัดอีกด้านหนึ่งเลยครับ ครับขั้นตอนนี้ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เป๊ะตรงตำแหน่งจริงๆเนี่ย เวลาตัดแล้วมันจะเป็นรอยซ้อนกันแบบนี้นะครับ คือถ้าซ้อนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเข้าเครื่องใส่ชิดทีเดียวก็หายแต่ถ้ามันซ้อนกันเกินเป็นมิลเนี่ยโอ้เหนื่อยเลย ครับเราก็จะตัด นะครับดูรอยเราดูรอยซ้อนนะครับ ถ้ามัน มีตำแหน่งรอยซ้อนค่อนข้างเยอะอยู่ ครับลองรูปแล้วรอยซ้อน ค่อนข้างเนียนนะครับ ทีนี้ เราก็จะได้ ไม้ที่ square 3ด้านละ A B C ได้ละนะครับ เดี๋ยวลองเช็คฉากให้ดู ครับ เดี๋ยวเราลองเช็คฉากดู นะ แม่อยากให้เห็นจังเลยนะครับ ฉากเป๊ะ นะครับ เป๊ะเลย นะ อันนี้คือการ square A กับ B กับ C แบบง่ายๆนะครับด้วย เทคนิคการใช้ Track Saw นะครับ วิธีนี้ผมว่าง่ายง่ายกว่าเครื่องใส่ชิดเยอะนะครับเพราะเครื่องใส่ชิดนี่ถ้าเป็นไม้เล็กๆท่อนสั้นๆก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นไม้ ใหญ่ๆท่อนยาวๆซึ่งยาว2เมตร3เมตรเนี่ยคนแรงคนเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับไม่ไหวหนัก แล้วผมเองอ่ะผมชอบทำงานคนเดียว นะครับก็ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ทีนี้ ก็มีคนสงสัยแล้วด้านดีอ่ะจะทำไง นะครับด้านดีเดี๋ยวเอาขึ้นโต๊ะเลื่อยเลยครับเอาขึ้นโต๊ะเลื่อยก็ ถ้าตัดทีเดียวขาดก็ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ เกือบ10 มิลนี่ตัดทีเดียวไม่ขาดอ่ะก็ใช้วิธีพลิกตัดเหมือนกันก็ตั้งรั้วเลยนะครับตั้งรั้วเราต้องการที่เท่าไหร่ สมมติในกรณีที่เราต้องการ88มิลเนี่ยเราก็ตั้งรั้วไว้สัก89มิลนะครับเราตัดให้เขาเกินมามิลหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเอาเข้าเครื่องรีด มันก็จะรีดออกมาให้ได้88คูณ88 2ด้านเลย นะครับ ก็วิธีนี้เราจะได้ วิธีการ Square ไม้ เป๊ะๆในขณะที่เราต้องการละไม้ยาวแล้วก็ใหญ่แล้วก็หนัก นะครับลองเอาไปทำดูนะครับสำหรับคนที่ชอบทำงานคนเดียว นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มานำเสนออีกสวัสดีครับ